สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงถ่ายทอดถึงเรื่องราวอันเป็นประดุจแรงผลักดันให้ทรงทุ่มเททรงงานดูแลด้านสุขภาพอนามัยของราษฎรความตอนหนึ่งว่า ข้าพเจ้าได้ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปเยี่ยมราษฎรมาทั่วทุกภาค มีโอกาสได้ทราบว่าความทุกข์ยากอย่างหนึ่งของประชาชนคือความเจ็บไข้ได้ป่วย ข้าพเจ้าได้เห็นคนเจ็บด้วยโรคต่างๆเป็นอันมากอย่างไม่เคยเห็นมาก่อน บางครั้งบางคราวก็ได้เห็นคนที่ร่างกายและอวัยวะพิกลพิการมากอย่างที่ไม่เคยคาดว่าจะเป็นไปได้ถึงเพียงนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมอบหมายให้ข้าพเจ้าดูแลทุกสุขรวมทั้งสุขภาพอนามัยของครอบครัวชาวนาชาวไร่ เพราะหากเขาเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ครอบครัวก็จะประสบความทุกข์ยาก ชาวนาชาวไร่ที่ยากจนอยู่แล้วก็จะยิ่งจนลงไปอีก เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดหน่วยแพทย์พระราชทานไปในขบวนเสด็จเยี่ยมราษฎร เพื่อช่วยตรวจโรคและให้การรักษาเฉพาะหน้าแก่ราษฎร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ทรงเอาพระราชฤทัยใส่ รับเป็นพระราชภาระในการจัดการให้หน่วยแพทย์พระราชทานได้ช่วยบรรเทาปัญหาความเจ็บป่วยของราษฎรได้เป็นอย่างดี บ่อยครั้งผู้ป่วยในพื้นที่มีจำนวนมาก ก็ทรงเข้าช่วยดูแลไต่ถามอาการด้วยพระองค์เอง ทรงใส่พระราชฤทัยรายละเอียดในการส่งไปรักษาต่อ เพื่อเลือกสถานพยาบาลที่เหมาะสม โดยทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตายิ่งกับผู้พิการ ทรงเลือกวิธีช่วยเหลือให้ผู้พิการได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความภาคภูมิใจในศักดิ์ศรีของตนเอง นอกจากนั้น ทรงรับมูลนิธิช่วยเหลือคนพิการ ไว้ในพระบรมราชินูปถัมภ์หลายมูลนิธิ ในช่วงต้นรัชกาลปัจจุบัน ปัญหาความขาดแคลนบุคลากร และสถานบริการด้านการแพทย์ และสาธารณสุขเป็นปัญหาใหญ่ โดยเฉพาะในถิ่นทุรกันดาร ในพุทธศักราช 2524 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจึงมีพระราชดำริ ให้มีการฝึกอบรมราษฎรที่สมัครใจ และมีความพร้อมทำหน้าที่เป็นหมอหมู่บ้าน โดยให้มีความรู้ในเรื่องยา และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนในท้องถิ่นต่างๆ
ท่านก็โปรดให้ตั้งศาลารวมใจขึ้นมา แล้วก็เอาชาวบ้านในท้องถิ่นตรงนี้ ไปอบรมเกี่ยวกับพยาบาลเบื้องต้น ก็เผื่อว่าจะได้รักษา หรือว่าดูแลก่อนที่มันจะสายเกินไปหนักเกินไป คือให้รู้การวินิจฉัยโรค ท่านบอกว่า เราเป็นหมอหมู่บ้าน เราต้องตั้งใจต้องหมั่นทำความดีเข้าไว้ เมื่อเขาเจ็บมา เราต้องช่วยดูแล ต้องช่วยกันรักษา ถึงแม้ว่าเรารักษาไม่หาย ก็มันทุเลาไปได้
ถึงวันนี้ หมอหมู่บ้านในหลายพื้นที่ยังคงได้ใช้ความรู้ที่ได้รับการอบรมมาเป็นประโยชน์แก่ราษฎรในท้องถิ่นของตน